จะพาลูกไปฉีดวัคซีนเตรียมตัวยังไง
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
อันดับแรกคุณแม่จ๋าคุณแม่จะต้องเตรียมตัวลูกนะคะตัวของลูกเองนะคะเราคือจะต้องมีการปลูกฝังนะคะแล้วก็เล่าในเรื่องของนิทานที่เกี่ยวกับในเรื่องของวัคซีนให้ลูกฟังนะคะเนาะซึ่งเวลาที่คุณแม่ค่ะเล่าในเรื่องของการที่ไปรับวัคซีนคุณแม่จะต้องเล่าในเรื่องที่แบบว่าวัคซีนทำให้ลูกนะคะมีภูมิคุ้มกันให้ลูกแข็งแรงต่อสู้กับเชื้อโรคได้พี่หมอพี่พยาบาลนะคะก็จะให้ภูมิคุ้มกันกับน้องนะคะเขาจะทำให้ลูกมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะเนาะอะไรเงี้ยอันนี้พยายามอย่าไปใส่สิ่งในส่วนที่ลบหรือว่า negative ให้กับลูกนะคะเนื่องจากว่าจริงๆค่ะพวกเราบุคลากรทางการแพทย์ค่ะเราถูกปลูกฝังมาว่าเราต้องทำเพื่อกับเพื่อนมนุษย์อยู่แล้วไม่มีใครที่แบบจิตใจแบบโหดร้ายที่แบบต้องไปทำให้เพื่อนมนุษย์จะต้องมีอันเป็นไปนึกออกปะแม่และตัวพ่อแม่เองก็เช่นเดียวกันตัวของคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องดูนะคะว่าเอ๊ะแล้วจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยลูกสบายดีไหมลูกมีไข้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกมีไข้ถ้าที่บ้านมีไข้แล้ววัดไข้ที่ประหลอดวัดไข้ใช่ไหมคะแล้วเทมมาหาอุณหภูมิกายมากกว่า 37.5 องศาขึ้นไปอันนี้คือมีไข้ก็ไม่สามารถที่จะพาลูกไปฉีดวัคซีนได้นะ นะคะหรือว่าลูกท้องเสียมากแม่อ่อนเพลียน้ำมูกเฟือยมากคือแบบไม่ไหวงอแงมากไม่สบายในส่วนของกรณีตรงนี้คุณแม่ก็คือสามารถที่จะเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปอะไรแบบนี้นะคะเนาะทีนี้ในส่วนของประวัติลูกก็เช่นเดียวกันคุณแม่ก็คือต้องเตรียมนะคะในส่วนของใบเกิดนะคะใบสูติบัตรของลูกเนาะ ใบสูติบัตรของลูกนะคะเตรียมไปด้วยนะคะแล้วก็เล่มวัคซีนนะคะเตรียมไปให้เรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าข้อมูลโรคประจำตัวของลูกเกิดมาลูกเราเป็นอย่างไรเป็นน้องเด็กที่เกิดมามีภาวะคือแบบว่าต้องดมออกซิเจนหลังคลอดไหมนะหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรมีโรคหัวใจมีโรคอะไรหรือเปล่ามีโรคชักนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่านะคะรวมถึงประวัติแพ้ยาต่างๆนะคะที่ลูกเราเคยมีเราต้องเตรียมไปเพราะว่าลูกเราจะต้องเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะเข้าสู่ร่างกายของเขานึกออกปะ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะคะเนาะ ถ้าสมมติว่าน้องเด็กที่โตแล้วนะคะอายุแบบ ปีหนึ่งขึ้นไปสามารถที่จะสวมใส่หน้ากากนะคะป้องกันโควิดได้แล้วก็แนะนำให้น้องสวมใส่เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อของโควิดเนาะแล้วก็ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่เองก็คือ สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ถ้าน้องเป็นเด็กเบบีเลยสมมติว่าเพิ่งคลอดมาเลยตัวเล็กมากจะให้ใส่หน้ากากได้ยังไงล่ะแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะกรณีตรงนี้นะคะก็แนะนำคุณแม่ค่ะอาจจะอุ้มลูกนะคะไว้แนบอกแล้วก็หาผ้าคลุมนะคะหาผ้าบางๆคลุมหรือว่าผ้าปั๊มนมคลุมแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ดูด้วยให้ลูกหายใจออกด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่าไฮปอกเซียขาดออกซิเจนระหว่างที่รอฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนึกออกไหมเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายที่มันจะกระเด็นเข้ามาโดนตัวลูกนะคะนึกออกไหม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูก คุณแม่ไม่สะดวกที่จะอุ้มมันก็จะมีอีกอย่างนึงก็คือว่า รถเข็นเด็กอะค่ะรถเข็นเด็กแล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่าไอ้ที่ปิดนะคะแล้วมันจะมีผ้าคลุมอันนั้นก็ได้แล้วก็อยู่ห่างๆนะคะกับบุคคลอื่นนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เช็คนะคะในส่วนของทางโรงพยาบาลนะคะสถานพยาบาลที่เอาไปฉีดนิดนึงเนาะว่า มีมาตรการป้องกันโควิดอะไรอย่างไรคนไข้จำนวนเยอะหรือไม่แม่ควรไปช่วงเวลาไหนดีนัดเป็นช่วงเวลานี้ได้ไหมคนจะได้น้อยอะไรแบบนี้คุณนึกออกปะต่อไปก็คือนมน้ำเอาเตรียมไปให้พร้อมคุณแม่คนไหนนะคะที่มีเต้านมและลูกดูดนมจากเต้าก็หาผ้าคลุมอะไรไปให้เรียบร้อยนะคะหรือว่าคุณแม่คนไหนนะคะที่ลูกกินนมชงก็เตรียมนมชงไปให้เรียบร้อยเตรียม prop อะไรไปให้เรียบร้อยเครื่องปั๊มนมถ้าลูกไม่ได้กินเต้าและลูกไม่ยอมกินเต้าเลยก็เตรียมเครื่องปั๊มนมนะคะหรือว่าถ้าไม่ได้เตรียมไปก็บีบมือเพื่อระบายน้ำนมออกจากเต้าไม่ให้เต้านมมันคัดตึงถ้ามันรอในการฉีดวัคซีนเกินกว่าแบบ 3-4 ชั่วโมงไปอะไรเงี้ยนะคะเนาะและอีกอันนึงก็คือว่าถ้ามีหยอดวัคซีนโรตาที่อายุ2เดือน4เดือน6เดือนนะคะซึ่งก็แล้วแต่ว่าที่สถานพยาบาลแห่งนั้นนะมีโรต้าแบบไหนคุณแม่ควรที่จะให้น้องนะคะงดกินนมและน้ำ1ชั่วโมงจริงๆคือตัววัคซีนนะคะมันไม่ต้องงดนะแต่ว่าโอ้โหแม่โบค่ะหยอดวัคซีนโรต้าลูกๆมานะคะจะบอกเลยว่าลูกอาเจียนน้องเด็กบางคนอ่ะกินนมเข้าไปแค่ออนหนึ่งปรากฏว่าเข้าไปในห้องดิฉันนะคะปุ๊บนะคะหยอดเข้าไปปุ๊บสวนวับออกมาเลยนะคะโอ้คือพุ่งออกมากันเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือลูกคุณก็จะไม่สวยงามเลอะเปื้อนตัวคุณเองก็จะเลอะนะคะด้วยกลิ่นอ้วกนะคะดิฉันก็ต้องมาเบรกนะคะเช็ดทำความสะอาดถูห้องถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าลูกของคุณแม่2เดือน4เดือน6เดือนนะคะก็แนะนำในส่วนของการที่อย่าเพิ่งให้ลูกกินนมกินน้ำนะคะประมาณอย่างน้อยเนี่ยครึ่งถึง1ชั่วโมงนะเพื่อป้องกันการอ้วกของลูกนะโอเคไหมดิฉันบอกแล้วนะนี่คือเล่มวัคซีนนะคะก็แล้วแต่ว่าคุณแม่นะคะฉีดวัคซีนกับโรงพยาบาลที่ไหนอย่างตัวแม่โบเองลูกชายนะคะคลอดที่ธรรมศาสตร์นะคะตัวเองก็เลยได้เป็นสมุดฝากวัคซีนสมุดวัคซีนนะคะของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะเนาะส่วนถ้าคุณแม่คนไหนนะคะที่ฝากท้องนะคะกับในส่วนของกรมอนามัยก็จะได้เป็นเล่มสีชมพูนะคะเล่มนี้กับไว้เก็บไว้ยิ่งชีพนะคะคุณแม่เล่มนี้ใช้ยังลูกของคุณแม่นะคะจบด็อกเตอร์จบปริญญาเอกโทตรีจัตวานะคะเนาะโอเคไหมนะคะบอกแล้วนะคะ